ลืมปลาเผาเลย กับข้าวเยอะจัดนี่ จัดมาแบบสามสหายเลย หมูกุ้งปลา เอา ราดไปเงี้ยพูด เอา จัดไปคำโตๆยอก สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องSARUNพันกว่าเรื่อง Channel นะครับ ก็วันนี้เลิกงานมาก็เหมือนเดิมนะครับ นี่เราได้เมนู เมี่ยงหมูสามชั้น กุ้ง ปลาเผาอุ้ย เหมาะขนาดครับ มาเพื่อเป็นการไม่รอช้า นี่เจียว <coughs> วันนี้ได้เจียว ซีฟู้ดกระถั่วตัดโอ้โห คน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  เอาโอ้จะความ เอาโอ้ยโอ้เอา มาหยอกเลย ดู นี่ เมี่ยงครับเมี่ยงเอา มาแล้วครับเพื่อนๆนี่ใส่ หมูสามชั้นก่อนเลยครับ นี่สองตอน เอา สองตินสองตอน นี่ เอา อุ้ยมีขาว ใส่ไป โอ้โห เอา นี่ ยอก สุดยอดครับ โอ้ของโปรดของโปรด นี่ ลองกุ้งบ้างครับ กุ้งตัวหนึ่ง น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ มีหน่อย นี่ไม่ต้องกินคำใหญ่มากครับกินคำน้อยๆนี่ เอา ยอก อื้อหือ ผักยังเยอะ เอาขอชิมแบบไม่ต้องห่อ อื้อหือ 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 สุดยอดจริงครับ นี่ หมูสามชั้น พอดีคำเลย กุ้ง หนึ่งตัว มีปลาเผา เอ้า ลืมปลาเผาเลย กับข้าวเยอะจัด นี่ จัดมาแบบสามสหายเลย หมูกุ้งปลา เอา
อืมใส่ปากเขา
น้ำจิ้มถั่วตัด ราดไปเงี้ย น้ำจิ้มซีฟู้ด เหมา จัดไปคำโตๆยอก อื้อหือ อร่อยครับ
ความ
เอา
น้ำจิ้มอะไรแซ่บวะ
อืม
น้ำจิ้มอะไรอร่อย
เราทั้งสอง หมู นี่ กุ้ง ปลา อ๋อ วันนี้ อาหารก็จะดูเยอะนะครับ กินหลายคนครับ เป็นพิเศษหน่อย อ๋อ น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ถั่วตัด เอา ยอก เข้ายังไงวะเนี่ย โอ้ย
ใหญ่โพด
ชอบแบบไหนกินแบบนั้นครับ ไผ่มักยังไงกินครับ มักกินครับสามจานครับ ปะดอง โอ้ย จิ้มถั่วตัดครับ นี่ คำใหญ่ๆยอก
อย่าถึงเสียตาที่สุด
กั้นหายใจก็กั้น หายใจก็หายใจ
ย่อมใจก่อนออกลา
ที่ประกอบ
ฮะ
ที่ประกอบ
มา อ๋อ กุ้ง ล้วนบ้าง เอา นี่ กุ้งน้ำจิ้มถั่วตัด เข้าไป มี นี่ คำเล็กๆไม่ต้องใหญ่ครับ หยอก อื้อหือ อื้อหือ
เนี่ย ใช่ค่ะ
คำสุดท้าย มา เราต้อง ลองบอกกินคำเล็กๆบ้าง เนี่ย เราต้องลองกินคำเล็กๆบ้างครับเนี่ย เอา หมู หนึ่งชิ้น
แค่นี้
กุ้ง หนึ่งตัว เอา นี่ กุ้งหนึ่งตัว ปลาหนึ่งชิ้น เอา ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ มา น้ำจิ้มถั่วตัดราดไป ซีฟู้ด นี่ ใครชอบก็ลองทำตามลองกินตามได้นะครับเอาคำใหญ่ๆยอก
บอกผมให้ดูข้างล่าง
อื้อหือ
คือข้างล่างเด็ก พุทธศาสนา
อื้อหือ